สบายดีตอนเที่ยงเด้อทุกคน วันนี้น้ำเพชรกับน้องรันมากินส้มอยู่ที่อ่านาของน้ำเพชรจ้าบงตรงบริเวณตรงนั้นคือที่นาของน้ำเพชร ตรงนี้อ่าน้ำเพชรกับน้องรันมากินส้มมะม่วง ตอนนี้น้องรันเพิ่นก็ลงมือก่อนแล้วเนาะเนื่องจากว่าเพิ่น <laughs> อยากกินส้มแห้ง <laughs> นี่ไงทุกคน ส้มมะม่วงนะจ๊ะส้มมะม่วงแซ่บๆเลยจ้า นี่คือน้องรัน เนี่ยเนี่ยคือน้องรัน เนี่ย มะม่วงตัวใหญ่ๆเนี่ยกิน กินอ่าในบริเวณรอบๆทุ่งนาเนี่ย บรรยากาศก็สวยๆ กินส้มแซ่บๆนำกันจ้า มากินส้มแซ่บๆนำกันจ้า อู้
เด้อลำอีนะ อังกากละ
ไม่ได้เจออีกนะบ้านะ
ไอ้เอ็นจอน
ตั้งยังไงแหละตอนเนี้ยน้ำเพชรหาที่ตั้งกล้องก่อนนะ เดี๋ยวให้น้องรันกินท่านะทุกคน ให้น้องรันกินท่านะครับทุกคน น้ำน้ำเพชรกำลัง ทำการตั้งกล้องให้น้องรันกินท่าเนี่ยน้องรันเพิ่นกำลังกินท่าเดี๋ยวน้ำเพชรจะไปเอาหัวผักบัวมากินกับส้มมะม่วงกันนะทุกคน หัวผักบัวเขาอยู่ตรงตรงนั้น
เอาหัวไปหัวไป
หัวผักบัวก็คืออยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ย นะ อยู่ในสวนนี่แหละจ้านี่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 อยู่ในสวนนี่น้ำเพชรนะอยู่ตรงสวนนั่นน่ะเดี๋ยวน้ำเพชรจะ ไปเอาก่อนให้นางรันกินท่านะนางรันกินท่าอยู่นี้ เนื่องจากว่าขาตั้งกล้องมานี้น้องรันขี้คันอ่าจับกล้องไปหา น้ำเพชรก็เลยตั้งอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนดูน้องรันไปก่อนเดี๋ยวน้ำเพชรจะไปเก็บหัวผักบัวมากินกับส้มนะคะทุกคน เก่งอ่ะเนี่ย อินน่าเดอะนะ เก็บไว้เก็บไว้
เป็นยังไงเนี่ย เอฟลุงกระบัวว่าได้เพชรเอ้ย
แอมเหรอ เอาครับ
ตอนนี้หัวผักบัวไม่เป็นหัว เอาซำนี้ไปก่อน เอาซำนี้ไปก่อน นี่ไง ได้แต่ซำนี้ หัวผักบัวมันไม่เป็นหัว ได้แต่ซำนี้ แน่ทุกคนวันนี้อ่าน้ำเพชรกับน้องน้ำเพชรมากินส้มด้วยกันจ้า นี่คือน้องชายของน้ำเพชรแล้วก็น้องสาวนะคะ มากินส้มอยู่ที่ อ่าหน้าของน้ำเพชรค่ะ มาเด้อมากินส้มน้ำกันจ้า อามีกากีจ้าเนี่ยอามีปรุง อามีปรุง อืมอืมมากันตายอ่ะ อามีปรุงอีกตัวสนายเลย อันดังเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม พี่ก็จะเบอร์เดยายพี่ เจียวเสียบๆเจียวเสียบๆจ้า
ได้เนอะ คิ้วอ่า
อืมอ่ะ อืม
Liquid dan apa?
อืม
เลย
อืม เงินนะ
บ่เลย
จ้า
เอาไปเลย
เอาไปเลยนะ
อืม
ไอ้ห้ามไม่
บัวน่ะไปปรุง
เอาไม่กันแค่ด้วยดีนะ
มันจ้าจะกุด
เบื่อ
อืม ครับ แกโซกล้อง มากินส้มแซ่บๆนำกันจ้า วันนี้กินสามคนนะ สามพี่น้องค่ะ มาเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้า อืม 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 ผักบัวแบบหัวน้อยๆ
อร่อย แซ่บ
หัวน้อยๆแต่ว่าอร่อย
เป็นตาแซ่บอยู่เลยล่ะ
อืม
เป็นไงรถ
แซ่บๆอืม
คุยตามประเดกไปเลย
โชว์กล้อง
อื้อหือ
<laughs> น้องนั่นจ้างกัน กำเหมือนกัน
มาบักแกว่า
อืมเจ็บใช่ไหม
ฮะ
แบ๊ะเหรอ
ได้ว่า
มองกันกว่าไกล งเจียวเอ้ยเพ่นงเกลเจ๊เอองเกลนะตัวมือเกล บุถูก
จ้า
อืม นี่จ้าของเสียบเทียบตอนนี้น้องรันอยากจะไปเอาหมากงิ้วมากินกับเจียวนี่นี่ทุกคนเจียวเนี่ย อืม
ต่อตัวนั้นน่ะ
อืม คือว่า คือว่าอะไร น่ะน้องรันแม่นหมากงิ้วอ่ะ เนี่ยหล่นลงแล้วหมากงิ้วเอาซองมากเด้อนางรันเอ้ย หมากเดียวไม่พอกินนะสามคนนั่นนะกินเนี่ย เออหมากเดียวก็พอแล้ว วิอะไรเนี่ย <laughs> มักน้อยๆเนี่ยน้องลันพึ่นเมนมักงิ้วเนี่ย ต้นงิ้วก็อยู่ตรงเนี้ย ต้นม่วงก็อยู่ตรงเนี้ย นี่เลย อยากกินก็เมนกินตรงเนี้ย คนนี้เป็นคนกินที่ดี <laughs> น้องชายน้องชายน้ำเพชรเป็นคนกินที่ดี น้องลันเป็นคนเมนมักงิ้ว น้ำเพชรเป็นคนจับกล้องเดี๋ยวจะไปกินน้ำลังจ้านี่น้องลันเพิ่นเดินมาแล้วโอ้ยสะดุดแล้ว <laughs> ไอ้เฮียแล้วเก็บเก็บ ไม่ต้องล้างนะทุกคนกินเลย <laughs> ไม่ต้องล้างกินเลย
กะสองนวลคือแบบกันนะคะ
เงินแต่ไหน
กันนะ
เพิ่มเน่ลันเจียเด้ ไปเจง เพิ่มไปนะให้ ไอ้เกระเบนะ เกระนะเกระเบนะ นำแต่ไหน เซฟเซฟ น้องลันปาดงิ้วแล้วกินงิ้วแล้วมันกินส้มจ้า กินต่อ กองมีเจงค่ะว่ากันกองให้ กินต่อ
จบอะ
ไม่กอง
อืม
ชิปดินั่น